ขอบวงสรวงพระเทวา อาเทวเด พระพิฆเนศจตุรถีอัญเชิญมา กราบวิงวอนขอพรพระบิดา เอกองค์อัยรา ออกชวารับพระคเนศราชัน
กังกนปฏิยีบัมบา โบเรยา ข้าแต่สีคเน เอกอัยราคณปฏิสีคเนชา แห่งบูรพาวิลล่า
ลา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  ฮิลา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  ฮิลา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  ฮิลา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 
สายญาณบารมีแห่งองค์พระคเนศวร องค์พระคเนศน้อย
แถลงเรื่องพระคเนศวิเศษศักดิ์ฤทธิจอมไตรจาก มหาศาลเรื่องฤทธิไกล วิชัยชาติ เจนจิตวิทยา เสียนของเธอเสียนการีสีแดงชาติแสนประหลาดนาดูเป็นนักหนา แต่อย่าหวยละเธอใส่ได้เสียงา ละแก้วกลาสามีพา ระบีตุโร ได้รามพระสรมามไกราจะเฝ้าพระพิตุราชดังสมประสงค์จะเข้าไปในวิมานพระบรรยงพระโคจภาคจึงตรงก็ห้ามราม จึงได้โกรธถึงคลันวิวาทต่างคนต่างอาจไม่เกรงข้าพระคณะบดีละเสียที่ ต่อพระพระสุรามกว้างควานไม่รานรอ
สายอย่างไรองค์พระคเนศวรองค์พระคเนศ เทวสถานแห่งสัตหีบแม่มือแดง
พระคเนศเห็นควานเพชรละเห็นมาก็รู้ว่าพระบิดามหิศรประธานพรามรำรงในของอ่อนจะสู้ควานพระบิดรไม่ควรกัน จึงกบเสียนคอยรับให้มันเหมาะควานเฉพาะถูกงาข้างหนึ่งขาดสะบัน แต่ของงาละข้างเดียวแต่ปางนั้นเลยมีนามพระเอกทันตายา บรรลือแรง
สายญาณบารมีองค์พระคเนศวรองค์พระคเนศ แห่งของแปด
พระกายาเธอจำมัมและลำสันและผิวโรหิตพัน กันกำแหงทรงเครื่องเรื่องรามอารามขาวเหลืองแดงแสงกายและจับแสงวราพรพระเป็นใหญ่แห่งปวงวิทยา สง่าทรงซึ่งวินัยสโมสรพระเดืองนิตประสิทธิ์ประสาทพรเจริญญาณยอกรสถาวร วัฒนา
สายญาณบารมีองค์พระคเนศวรองค์พระคเนศ แห่งสุวรรณภูมิ
ชนใดวังคามและศึกอุปสรรค มาพึ่งพำนักพระพิฆเนศราชา สำเร็จเสร็จสมดังใจจินตนาพระองค์พาคามอุปสรรคพินาศจัดไร
หนึ่งสายยานบารมีคณะปฏิเมืองสิงห์บุรี หมอเอก อีกยานบารมีพระพิฆเนศแห่งปากช่อง พระพิฆเนศคลองหก เชิญนะพระเจ้าค่ะ พระพิฆเนศบูรพา
พระแม่มารดาพระศรีอุมาแม่นี้อีกพระแม่ปรวตีมหาสวรรค์ศรีรสา นารายณ์พ่อเจ้าพระรักษมีมาตาพระพรหมธาดาแม่สรัสสวัสดี
พระพิฆเนศทีมงานป่าอีทแม่ใหญ่นก เชิญนะพระเจ้าค่ะ
โอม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  นี่ขนำขชนะนำชนะนำนะปฏิขนำชนะนำชนะนำโอมโอมบูชา เสด็จลงมา ท่านี้ละขอพรอัญเชิญ เชิญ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 พระศรีคเนศวรจรัญสนิทวงศ์พระเท้ามหาพลมแปดธันวา
แล้วสามสิบเอ็ดธันวาเช้าบ่ายก็ฝากงานปู่พรหมนารอดชั้นสูง ปู่เก่งคลองสามไว้ด้วยนะเจ้าค่ะ
กราบวิงวอนนครพระพรวายวอนวันทา อาเชิญเสด็จลงมาดารายลำลีลา ละขอพรพานี้กราบการประนมอาเกิดบังคมละคานี้วิงวอนเชิญสายพญาเสด็จลงมา ละให้พรกราบประนมละคานี้วิงวอนนครพระพรวายวอนวันทา พานี้แล้วก็ขอวิงวอน ยอก่อนไหววอนวันทา
อาสา
พระพิฆเนศพิกุลทองอยู่ใส่เด้อ แล้วคลองสิบอยู่ใส่ละจ้า โคราชปากช่องเด้อ ร้อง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 ขอพระพรอายรา
สา
สิบนิ้วประนมละกาปบพันธาพานีอัญเชิญและเสด็จลงมาลอยลำลีลาขอพร
แล้วก็ฝากงาน หมอนุกูลไว้ด้วยนะครับหนึ่งธันวา แล้วก็เจ็ดกันยานะครับก็ฝากงานพ่อเขาตองจัดร่วมกับปู่น็อตนะครับ วัดท่าล้อนะครับ ค่ำเดียวนะครับ
ชานะนำข้านี้บูชาขอบารมี อาเชิญญาณดิเทลนาบันนี้อัญเชิญสิบนิ้วกราบการประนมอาขึ้นบังคมท่านี้สรรเสริญเชิญพระบิดาเสด็จลงมาพระผู้เจริญ กราบวอนขอพรอัญเชิญน้ำน้อมสรรเสริญอัญเชิญบิดาพระวิงวอนขอพรอัญเชิญละสรรเสริญอัญเชิญบิดา
นะฮะท่านสารวัตรแจ้งมานะครับ พี่เลี้ยงปู่ตาไฟทุ่งสองห้องบอกว่าวันนี้จะรวบรัดสักนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาน้อยนะครับ
มรยาเฮระปะปะมรยาเฮ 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 มรยาเฮ ปะปะมรยา เฮขอประรังพรอำนาจบารมีข้าแต่องค์พระศรีคณกรติองค์พระพิฆเนศประทานพรเดชพระเจ้าค่ะและฝากไว้ พระตำหนักเทวสถาน เจ้าฟ้าเมืองสองแคว หมู่บ้านเอเชียโฮมทาวน์สิบเจ็ดพฤศจิกาก็เรียนเชิญทุกท่านกายทรงสังขารนะครับ
ครับก็ไปร่วมกันเยอะๆนะครับ